โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Time to นะครับวันนี้จะทำอะไรที่ชมคลิปรีวิวก็ผม Server ผมใน Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน1.2 ครับผมนะคือมีคนขอไว้ผมพี่ครับพี่ครับช่วยรีวิวเซิร์ฟนี้ให้หน่อยครับจัดไปครับผมนะฮะผมเองก็ได้มาลองเล่นเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ดีพอสมควรเลยครับผมนะฮะโดยเซิร์ฟนี้มันมีชื่อว่า InPvP ครับผมนะฮะเดี๋ยวไปมุมมองแป๊บนึงนะครับผม คือตัวนี้ก็คือโลโก้ของมันนะผมนะฮะ InPvP ครับผมนี่นะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟประเภท Mini Game ของผมก็จะมี Mini Game ให้เล่นนะครับซึ่งในตอนนี้ในของ 1.2 มีการให้เปิดให้เล่นบริการด้วยกัน3 Mini Game ผมนะฮะ4เดี๋ยวครับไป3 4 4ครับผมนะครับ โดยอันแรกจะเป็นTNT Run นะผมนะครับวิ่งหนีวิ่งแบบวิ่งบน TNT ครับผมนะนี่เคยเล่นแล้วผมนะครับ อันที่2ผมจะข้ามมานี้ก่อนนี่เป็นSkywars ผมนะครับ อันนี้เป็น Survival Game นะครับผมสุดท้ายอันนี้ครับผมอันนี้เป็นเกมใหม่ครับผมเขาจะค่อยๆเล่นกันครับผมเกมนี้มีชื่อว่า Money War ผมนะฮะซึ่งเกมเนี้ยมันจะเป็นเกมคล้ายๆ Bed War ผมนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการเล่นคนเดียวแล้วก็จะมีการเปลี่ยนการอัปเกรดต่างๆนิดหน่อยครับผมนะแต่ว่าเกมนี้จะยาวกว่า Bed War นะมากครับผมลองเล่นแล้วผมอย่างนานครับผมนะฮะนี่ ผมจะลองเข้าไปให้ดูกันแล้วกันนะผมนะครับปุ๊บนี่นะผม โอเคเมื่อเข้ามาแล้ว Mini Game คุณต้องการเล่นนะผมก็จะมาโผล่ห้องนี้นะครับนี่นะผม แล้วถ้าคุณต้องการจะออกครับผมนะครับคุณก็แค่ไปกดตรงนี้ครับผมไอหมูนี่นะฮะมันก็จะพาคุณกลับ hub นะฮะนี่ครับผม นี่ก็พาในกดที่นั่นเองนะครับ แล้วก็ผมนะครับคุณจะเห็นว่าคุณมีเข็มทิศอยู่ในมือครับผมนะครับนี่แต่มันบั๊กอยู่ตอนนี้นะฮะ แล้วคุณเอาเข็มทิศนี้ไปแตะที่พื้นครับผมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันก็จะมีหน้านี้เด้งขึ้นมาผมหน้า teleporter ผมคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณต้องการจะไปนี่ล็อบบี้ผมที่อยู่ผมนะฮะ Money War ล็อบบี้ Money War Sky War คือล็อบบี้กับ Sky War Survival Game ล็อบบี้กับ Survival Game แล้วก็ TNT Run ก็เป็นล็อบบี้กับ TNT Run นะผมนะฮะผมเข้าไปนี่ War Money War ผมนะกดตรงนี้ปุ๊บนี่ผมก็จะกลับมาที่ห้องเดิมของผมนะครับ ห้องเดิมเข้ามาตอนต้นนั่นเองนะผมนี่คือห้อง Money War นะครับผมนี่นะครับตอนนี้ก็กำลังการรอ player อยู่ผมจะมาลองเล่นให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะผมว่าเป็นยังไงระหว่างนี้ผมจะกดข้ามระหว่างรอผมนะครับ ผมนะฮะเหลือเวลา1 วิเดี๋ยวเกมก็จะเริ่มนะผมนะโอเคก็จะคุณ teleport มาตรงนี้ครับผมนะครับโดยที่คุณเกิดผมนะฮะคุณจะได้ มีกล่องมาให้1กล่องไว้เก็บของนะผมนะครับแล้วก็จะมีดาบ1อันครับผมนะคือดาบไม้นี่ป้องกันตัวผมเวลาคุณตายคุณเกิดมาคุณจะได้ดาบไม้ผมนะครับ แล้วคุณก็จะเห็นเนี่ยผมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเตียงของเราผมเราต้องปกป้องเจ้านี่ผมนะฮะมันจะคล้าย Bed War คือถ้าเตียงเราถูกทุบเนี่ยเราก็จะ game over ผมนะคือถ้าเราตายอีกรอบหนึ่งเราก็จะตายไปเลยนะครับผม แล้วก็ข้างหลังเราเมื่อสักครู่นี้ผมนะคือเจ้านี่คือ generator ผมก็จะคอยจะผลิตแร่ต่างๆเพื่อเราเอาไปซื้อของนะผมนะโดยมันจะมีของ iron จะเป็นของระดับต่ำสุดครับผมนะครับ แล้วก็ระดับต่อมาผมก็จะเป็นของทองครับผมนะครับนี่จะเป็นระดับต่อมาผมนะครับระดับที่2แล้วก็สุดท้ายจะเป็นระดับสูงสุดครับผมนะครับเป็นของที่แพงที่สุดในนี้ก็คือเพชรนะผมมันจะอยู่ตรงหลังฐานเราผมอยู่ตรงนี้นะผมนี่นะฮะเดี๋ยวพาไปให้ดู อยู่นี่ครับผมนะครับนี่แล้วมันขึ้นว่า damage อยู่ด้วยผมคือเราใช้งานมันไม่ได้ต้องไปหาเพชรมาเพื่อซ่อมมันนะผมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูว่าผมมันจะซ่อมมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมนะครับ ก็ทีนี้ก็พอรู้แล้วว่าเราจะมีพวกแร่ต่างๆเอาไปซื้อของงี้แล้วของเราซื้อของยังไงใช่ไหมส่วนวิธีการซื้อของจะมาพูดกัน ซึ่งมันจะต่างกับ Bed Wars ไปแทบจะสิ้นเชิงเลยครับผมนะครับ ที่เราจะซื้อของครับผมนะ มันจะอยู่ตรงนี้ผมอยู่ข้างๆตรงแถวที่จุดเกิดของเราผมนะ คือตรงนี้ผมนี่ก็จะมีหน้าซื้อของครับผมนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเป็นสองส่วนก็คือตรง generator ครับผมคือที่ผลิตครับผมนะแล้วก็ item ก็คือร้านขายของครับผมนะฮะเราจะดูของ generator ก่อนครับผมนะครับ นี่โดย generator นี้เราสามารถจะอัปเกรดมันได้ผมนะครับ โดยจะมีของ iron นะของเหล็กของฐานเราแล้วก็มีโก้เป็นทองแล้วก็ท้ายก็จะเป็น diamond ก็เป็นของเพชรนั่นเองครับผมนะครับกับการซ่อมแซมด้วยต้องซ่อมแซมโดยใช้4 diamond นะซึ่ง diamond จะหาจากไหนผมไม่รู้เหมือนกันนะผม น่าจะได้ฝ่ายตรงข้ามแล้วผมนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูหน้าส่วนของ item ครับผม item shop ก็จะมีซื้อของครับผมนะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกนะผมนี่ก็จะมีราคาชื่อจะเป็นชื่อที่ซื้อของอยู่ข้างบนส่วนราคาอยู่ข้างล่างครับผมนะครับ นี่อย่างเช่นผมจะซื้อวูให้ดูว่าผมนะซื้อวูปุ๊บนี่กดแตะที่ป้ายผมนี่ก็จะได้วูออกมาผมนะครับแบบนี้เป็นการซื้อของในเจ้าอันนี้นั่นเองผมก็จะมี ขนแกะมี sandstone มี ไม้ plank แล้วก็มี obsidian ครับผมนะครับราคาก็จะขึ้นไปตามความแข็งแกร่งของมันครับผมนะครับโอเคที่มีเมนูต่อมา armor กันนะผมนะครับ armor ในนี้ก็จะมี 4 ระดับด้วยกันอันแรกจะเป็นระดับของชุดเกราะหนังครับผมจะเป็นชุดเกราะที่กากที่สุดนะราคา1 iron เองครับผมนะฮะ ต่อมาชุด chain ราคา 10 โกครับผมนะครับนี่ชุด chain อยู่ตรงนี้ของจะราคาขึ้นนะผมนะครับแล้วก็มีหน้าที่ 2 ตรงนี้ครับผมนะฮะ อันนี้ก็จะมีหน้าส่วนของ iron ครับผมนะครับพอดูของ iron iron จะราคา5 diamond ครับผมนะครับ แล้วก็ท้ายก็จะเป็นของเพชรกับทั้งหมดนะผมนะก็จะเป็นราคา 32 diamond นะฮะแพงมากครับผม 32 diamond กับการ craft ชุดกับการได้ชุดเพชรนะผมกติก craft 8อันก็ได้ helmet มาได้ชุดเพชรมาแล้วผมนะฮะโอเคก็ที่แคตตาล็อกแล้วกันนะผม ต่อมาผมจะไปดูที่ tools กันนะครับคืออุปกรณ์ผมก็จะมี shears ที่ตัดขนแกะผมนะครับพอเรามีขนแกะเอามาเป็น stone pickaxe นะฮะเอาไว้ขุดพวก sandstone iron pickaxe ขุด pickaxe ได้ไวขึ้นแล้วก็ diamond pickaxe ขุดไวสุดๆครับผมนะครับ เต็มผมทุบไปแล้วนะครับแคตตาล็อกแป๊บนะเพื่อน ต่อมาเป็นส่วนของ weapon นะผมนะฮะคืออาวุธนั่นเองครับผม weapon นะครับก็จะมีดาบหิน32 iron นะฮะ ดาบ เหล็ก 16 โก ดาบเพชร 12 diamond ธนู 4 diamond แล้วก็ลูกธนู 2 โกครับผมนะครับ ต่อมาในส่วนของอันสุดท้ายจะเป็นของ misc ครับผมนะก็จะมีGolden Apple ครับผมนะฮะ ซึ่งราคา 5 โก แล้วก็ Ender Pearl ราคา 3 โกครับผมนะครับนี่ก็ผมคงไม่เล่นต่อตอนนี้เนื่องจากว่าผมต้องกลับบ้านแล้วผมนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนจบคลิปเลยแล้วกันนะครับ ก็จบไปแล้วผมสำหรับการรีวิว Server และก็สอนเล่น Mini Game Money War ผมนะฮะก็ IP ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ แล้วก็ขับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ช่องว่ากด subscribe สวัสดีขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย